Hello everyone.
Hello everyone.
You can call me Teacher Noy and
You can call me Teacher Aom. I teach kindergarten.
I am a teacher of Saimit Wangtachang School. Today teacher have vocabulary T word. You can spell follow me. Are you ready? First, Thai manners. T H A I M A N N E R S. Thai manners. มารยาทไทย Next, Greet. G R E E T Greet ทักทาย Next, Pay respect. P A Y R E S P E C T Pay respect กราบไหว้ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ teacher จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทไทย การปฏิบัติตนกับผู้อื่นนะคะ มีอะไรบ้างคะ teacher อ้อม
ค่ะหนึ่งการไหว้ทักทาย สอง การไหว้ขอบคุณ และสาม การไหว้ขอโทษ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
การไหว้ผู้ใหญ่หรือคุณครู กล่าวคำขอบคุณเมื่อรับของจากผู้ใหญ่ ขอบคุณค่ะ การไหว้เพื่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กล่าวคำขอโทษเมื่อทำความผิด ขอโทษค่ะ
ค่ะ เด็กๆทำได้กันไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
การไหว้ผู้ใหญ่หรือคุณครู กล่าวคำขอบคุณเมื่อรับของจากผู้ใหญ่ ขอบคุณค่ะ การไหว้เพื่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กล่าวคำขอโทษเมื่อทำความผิด ขอโทษค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทไทยไปแล้วเด็กๆอยู่ทางบ้านอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ